สวัสดีครับพบกับผมครับกริชพลเดชวิสัยครับ โจหัวไว้ว่าสัมภเวสีการเมืองอ่ะ จริงๆมันมีมานานแล้วนะมันมีนานมาก มากมากแล้วนะครับการที่ เป็นนักการเมือง แล้วก็ส่งริ้วล้อไปตบทรัพย์ คนอื่นเขา ไม่รู้ว่าริ้วล้อ ทำเอง หรือว่า ไอ้ลูกพี่สั่งให้ทำ คือการเข้ามาในวงการเมืองมันเป็นความหอมหวาน ยิ่งได้เป็นสสแล้วยิ่งโก้ยิ่งเท่ ไปไหน ก็ได้รับการต้อนรับขับสู่อย่างดีได้เป็นประธาน ในการไปกล่าวอวยพร คู่บ่าวสาวในงานแต่งงาน ได้เป็นประธานไปกล่าว แสดง ความยินดี กับงานบวช ไปเป็นประธานทอดผ้า ในงานศพ ไปไหนก็ได้ โดนลากไปนั่งโซฟา แช่ไปเลย นะมันเลยเป็นการความหอมหวานหอมหวน นอกจากจะได้เป็นสสแล้วนะครับถ้าไปอยู่ในแวดวงการเมืองไปซีกับลูกพี่ก็จะมีตำแหน่ง จะได้เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีจะได้เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีจะได้เป็น เลขารัฐมนตรี หรือได้ไปเป็นกรรมาธิการ คณะต่างๆที่ลูกพี่ฝากฝังได้ หรือไม่ก็เป็น อนุกรรมาธิการ คณะต่างๆและเรื่องราวเหล่านี้สิ่งเหล่านี้ มันทำให้ตัวเองดูดีมีชาติตระกูล ได้เป็นคนสนิทกับผู้หลักผู้ใหญ่ ยิ่งได้เป็นคนสนิทกับ รัฐมนตรี ได้เป็นสนิทกับคนที่มีอำนาจ มันก็ยิ่งจะดูดีดูเท่ จริงๆนะครับผม แล้วทำยังไง ก็ต้องทำมาหาแดกไง ถ้าไม่ทำมาหาแดกอยู่ไม่ได้นะครับผมเคยเป็นคนใกล้ชิดกับรัฐมนตรี มา3 คน ก็ไปรับใช้ใกล้ชิด แต่ แม่งจนเว้ย จนเพราะอะไรเพราะทำมาหาแดกไม่เป็นไง การทำมาหาแดกหนึ่งก็คือวิ่งเต้นงบประมาณ เอามาลง ในท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นอบจ.เทศบาลอบต.วิ่งมาลงแล้วก็มาแดกเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ เป็นช่องทางทำมาหาแดก ช่องทางทำมาหาแดกที่สองก็คือเป็นผู้รับเหมา โดยที่ ไปหัวประมูลและตัวเองก็ได้งาน และตัวเองก็เอางานมาขายต่อ ก็เป็นช่องทาง ที่สอง ช่องทางที่สามก็คือตบทรัพย์ชาวบ้าน ไอ้ตบทรัพย์ชาวบ้านเนี่ย ก็คือตบทรัพย์ผู้มีอันจะกิน ตบทรัพย์พวกข้าราชการ ทั้งหลาย ที่แม่งโกงแม่งคอร์รัปชันตบทรัพย์นักธุรกิจที่แม่ง ต้มตุ๋นหลอกลวง ก็ตบทรัพย์ชาวบ้าน ก็สามข้อเนี่ยซึ่งเป็นข้อหลักๆของการประกอบสัมมาชีพของ ผมจะเรียกว่า หลืบของนักการเมืองผมจะเรียกว่าสัมภเวสี ของนักการเมืองครับ กรณีแบบนี้ลูกพี่อาจจะไม่รู้ หรือรู้ ก็ได้ หรือลูกพี่รู้ก็เฉยๆมันก็ทำมาหาแดกกันไป หรือลูกพี่สั่งการ ให้ไปหาเงิน แล้วชื่อกูไปอ้าง แล้วก็เอาเงินมาแบ่งกัน ก็ได้ นะครับ กรณีผมเกริ่นนำมาซะยาวเหยียดเลยก็จะมาพูดถึงนักการเมืองที่เบียดตัวสอย่อว่าสอเสือ คือสอเสือนี่บอสพรเป็นคนบอกเอง ก็ไม่รู้ว่าบอสพรจงใจ หรือเปล่า ที่อยู่ในคลิปไปตบทรัพย์บอสพร นักการเมืองสอสอไม่ใช่สอสอสอเสือครับ แต่นักการเมืองสอเสือ คนที่ สังคมจ้องไปก็คือคุณสามารถครับ คุณสามารถซึ่งเป็นลูกรักของลุงป้อมตอนนี้ก็เป็นรองโฆษกพรรคพลังประชารัฐตอนแรกผมคิดว่าน่าจะได้เป็นโฆษกพรรคพลังประชารัฐแต่ไม่ได้ครับไปเป็นได้แค่รองโฆษกพรรคแล้วก็จะมีบทบาทสำคัญในพรรคพลังประชารัฐ คุณสามารถที่เป็นคนที่ชักชวนคุณวันอยู่บำรุง มาเข้าพรรคพลังประชารัฐ โดยบอกว่าลุงป้อมต้องการ ตอนนี้คุณวันอยู่บำรุงก็เคว้งเลยนะครับเพราะว่าพรรคพลังประชารัฐไม่มีผู้กองธรรมนัสแล้ว ก็มีคุณไพบูลย์เป็นเลขาพรรค เป็นเลขาพรรคที่ไม่ได้เป็นเจ้าบุญทุ่ม ถ้าเป็นผู้กองธรรมนัสหรือคุณสันติก็ยังเป็นเจ้าบุญทุ่ม แต่คุณสันติก็เป็นรองหัวหน้าพรรค แล้วก็ไม่ค่อยมีตัวเจ๋งๆเหลืออยู่สักเท่าไหร่ มันก็ใน พรรคพลังประชารัฐก็ย่อยยับย่อยแย่และยิ่งนักการเมืองสสไม่ใช่สสนักการเมืองสเสือซึ่งคนคิดว่าเป็นคุณสามารถ มีปัญหาเรื่องนี้ด้วย ก็ยิ่งย่อมยับย่อมยับกันไปใหญ่เลย แต่คุณสามารถก็ออกมาแล้วนะไม่ใช่เสียงเขา ไม่ใช่เสียงเขาเขาเป็นคนพูดเขาต้องรู้สิว่าเสียงเขาหรือเปล่า มันก็อยู่ที่ไอ้บอสพรเนี่ยและบอสพรถ้าบอกว่าเป็นเสียงของคุณสามารถมึงมีหลักฐานไหม มึงเอาหลักฐานมา ไอ้พวกนี้ AI แม่งทำได้ นะ แต่ปรากฏว่าทนายตั้มแม่งไม่คิดอย่างนั้นเว้ยทนายตั้มแม่งนำทำหนังสือ ไปที่พรรคพลังประชารัฐ แล้วก็มีคนมารับแต่ก็เป็นเจ้าหน้าที่เป็นคนธรรมดา ไม่ได้เป็น เลขาพรรคหัวหน้าพรรคไม่มารับอยู่แล้ว ก็มารับไป มารับเพื่ออะไรเพื่อให้พรรคพลังประชารัฐปลด คุณสามารถออกเอ้า ปลดได้ไงวะในเมื่อเขายังไม่รู้เลยว่าคนที่ไปตบทรัพย์บอสพรนั้นคือคุณสามารถอ่ะ เขายังตรวจสอบกันอยู่เลยทนายตั้มบอกว่า โทรไปหาคุณศิระเจนจาคะแล้ว โทรไปหาคุณวันอยู่บำรุงแล้ว ทั้งคู่บอกว่าเป็นเสียงของคุณสามารถอ้าวชิบหายเลยทั้งคุณวัน ทั้งคุณศิระ ตายห่าเลย ทนายตั้ม เอามาบอกเอามาแฉอย่างนี้โอ้โหตอนเนี้ยแม่งโทรศัพท์คุยกับใครอ่ะ แม่งลำบากนะเว้ย จริงๆ ก็เหมือนไปปักปั๊ม คุณสามารถเขาอ่ะ ทนายตั้มแม่งออกมาแฉอย่างนี้แล้วมันอันตรายนะเว้ยเดี๋ยวนี้ จะทำอะไรแม่งต้องระวังนะเว้ยก็ออกมาแบบนี้ครับ ก็ไปยื่นที่พรรคพลังประชารัฐแต่ ทำไมคนของพรรคพลังประชารัฐมาพูดอย่างนี้ในเมื่อในการสอบสวนยังไม่แล้วเสร็จเลย ก็มีหลายคนก็ออกมาว่า ถ้าเป็นจริงนะ จะต้องถูกปลดอยู่แล้ว และเรื่องราวเหล่านี้ไม่เกี่ยวกับพรรคพลังประชารัฐ
กูไม่สนว่าใครจะโกรธจะเกลียดที่กูสนคือแต่ความในสิ่งที่กูรัก กูไม่สนว่าใครจะด่าจะว่าที่กูสน
อะไรออกมาพูดทำไมวะก็แสดงว่าแม่งมีมูลหรือเปล่าวะ ทำไมออกมาพูดอย่างนี้ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับคุณสามารถก็จบชีวิตทางการเมืองไปเลยและอาจจะต้องติดคุกติดตารางด้วยถ้าเกิดมีคนร้องเรียนและผมบอกให้ว่าถ้าเกิดมันเกิดเป็นดังขึ้นมามันจะมีบอสพร2บอสพร3บอสพร4บอสพร5 ที่ นักการเมืองคนเนี่ย ที่ โทรหาบอสพรที่มีเสียงคล้ายคุณสามารถเนี่ย ก็จะโดนกระหน่ำโซล่าเซลล์เลย ทีเดียว มันก็จะเสียรังวัดการที่คุณสามารถออกมาปกป้องลุงป้อมและมางัดข้อ กับ พรรคเพื่อไทย ที่จะยุบพรรคให้ได้มาต่อยอดกับคุณธีรยุทธ์ที่ไปยื่น ให้ยุบพรรคไปยื่นเอาเรื่องคุณทักษิณ เอาเรื่องพรรคเพื่อไทยแล้วก็ ต่อยอดเสริมกับคุณไพบูลย์นิติตะวัน ในเรื่องนี้ แล้วคราวนี้ยังไงอ่ะถ้าเป็นจริงไปว่าแต่เขาอีเหงาเป็นเองอ่ะ คนที่ตัวเองไม่บริสุทธิ์ผุดผ่องยุติธรรมมีสิทธิ์ไปด่าคนอื่น ว่าเป็นคนไม่บริสุทธิ์ยุติธรรม ได้หรือวะ ได้หรือวะกูอยากจะถามอ่ะ ตอนนี้ก็เงียบสนิทไปเลยนะไพบูลย์นิติตะวันที่เป็นคู่หูกับคุณสามารถไม่ใช่เหรอ เป็นคู่หูกันไม่ใช่เหรอ อ่ะ คุณศิระเจนจาคะออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องพฤติกรรมของคุณสามารถเลยนะเว้ยอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเป็นผู้ตบทรัพย์หรือเปล่าอ่ะ แต่ฟังดูแล้ว ก็เหมือนว่าใช่อ่ะ ศิระอธิบายยาวเหยียดเลยผมก็ยังไม่เห็นว่าคุณสามารถจะมาตอบโต้อะไรคุณศิระเลย ก็ยังไม่เห็นคุณสามารถมาตอบโต้อะไรทนายตั้มเลยก็เห็นบอกว่าให้ฝ่ายกฎหมายดูว่าจะฟ้องหมิ่นประมาทฟ้องอะไรได้ไหมผมจะบอกให้นะครับว่า ไอ้คนพวกนี้เขาไม่กลัวหรอกครับ ไอ้ข้อหาหมิ่นประมาทอ่ะไอ้ข้อหากระจอก กระจอกก็ง่อยเอาไว้ขู่เด็กๆไอ้ชิบหาย ข้อหา ฆ่าคนตายนี่น่ากลัว ข้อหาฉ้อโกงพนันออนไลน์ ค้ายาเสพติดค้ามนุษย์ แชร์ลูกโซ่ข้อหาพวกนี้น่ากลัวฟ้องหมิ่นประมาทถามหน่อยทนายตั้มมันจะกลัวมึงเหรอ คุณศิระจะกลัวมึงเหรอไม่มีใครก็กลัวหรอก อย่าเอามาพูดแบบแม่งเท็จๆคือเล่นงานมึงต้องเล่นกันไปเลยมึงต้องขุดคุยกันไปเลย จะบอกให้ ตอนนี้ก็โดนกระหน่ำเลยรุมกระหน่ำเหมือนนักการเมือง อีกคนหนึ่งนะที่แม่งไปสสสอบตก แล้วมันก็เป็นลูกกระโปก ลุงตู่อ่ะก็อีกตอนนี้ก็เงียบไปแล้วแต่ก็ยังมีตำแหน่งแห่งหนอยู่นะ ไอ้คนพวกนี้มันเก่งอ่ะ ผมเจอมาเยอะนะไอ้พวกคนเหล่านี้มันเก่งมันเป็นคนที่หาเงินให้นายไง แล้วก็พูดจาดีเลียข้างเลียขาเลียกระโปกดี ได้ครับท่านเยี่ยมครับท่าน เจ๋งครับท่านอะไรทำนองนี้คือคนที่แม่งมีอำนาจนะ 99% แม่งหูเบา 99% แม่งชอบคนเลียแข้งเลียขาเลียกระโปก มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ มันเป็นสูตรสำเร็จเลยของคนมีอำนาจ 99% มี 1% น่ะที่ไม่เป็นอย่างนั้นนะครับผม อ้าวแล้วเราจะทำยังไงขจัดสัมภเวสีทางการเมืองออกไปได้ยังไง อันนี้ผมไม่ได้พูดถึงคุณสามารถนะพูดถึงคนที่เข้ามาทำมาหาแดก กับโดยอ้าง นักการเมือง โดยอ้างลูกพี่ จะยังไงวะ จะยังไงจะจัดการยังไง ก็ต้องเป็นหน้าที่ของใครอ่ะ ไอ้ของสภาประธานสภาก็ดูแลได้แค่สส ไอ้คนที่ไม่ได้เป็นสสก็ไม่ได้ดูแลแต่ถ้าเป็นกรรมาธิการก็พอจะดูแลได้แล้วจะทำไง ทำยังไงมันก็ยากนะเว้ย คือกรณีนี่คนที่ตบทรัพย์อ่ะ เขาอ่ะ แล้วเขาให้ตังค์อ่ะ มันก็เป็นพวกเดียวกันมันก็เหี้ยระยำตำบอลเหมือนกันไงมันก็ไม่แฉหรอกแต่เมื่อมีเรื่องมีปัญหา มันถึงมาแฉกันไง คนที่ไปวิ่งเต้นตำแหน่งอ่ะ แล้วไม่ได้ตำแหน่งอ่ะมันก็มาแฉไง ถ้าได้ตำแหน่งมันก็ไม่แฉไง เข้าใจไหมมันก็เหี้ยพอกันเนี่ยผีเน่ากับโลงผุพอกันน่ะ เพื่อมันเป็นอย่างนี้ ก็ต้อง อยู่ในกระบวนการ ของทางรัฐแต่กระบวนการของทางรัฐแม่งก็ตบทรัพย์เหมือนกัน งานนี้นะผมกลัวว่าบอสพรนะแม่งจะเป็น ติดเชื้อในกระแสเลือดจริงๆอ่ะ เพราะถ้ามันไม่ติดเชื้อในกระแสเลือดนะถ้ามันแฉนะ ผู้คนที่เกี่ยวข้องเยอะแยะมากมาย ที่แม่งจะต้องโดนนะ และครั้งนี้เป็นอุทาหรณ์เลยนะไอ้นักการเมืองสสที่เสียงคล้ายคุณสามารถที่มันมาด้อยค่าข้าราชการ ก็ไอ้ข้าราชการน่ะแม่งก็ทำตัวให้เขาด้อยค่าจริงๆอ่ะ มึงทำไมต้องไปกุมกระโปงกับพวกนักการเมืองเกินเหตุหรือเปล่าวะ อยากเป็นใหญ่อยากเป็นอธิบดีก็โอเคก็อยากเป็นแต่ถึงขั้นต้องไปกุมกระโปกไปขั้นเลียส้นตีนเขาอ่ะ อย่าเป็นอธิบดีเลยดีกว่า เอาจริงๆมันมีศักดิ์ศรีเว้ย เอาพอหอมปากหอมคอไม่ใช่แม่งมาไอ้เหี้ยพวกนี้แม่งมาด่าไปไง แม่งเดี๋ยวไอ้พวกนี้ก็เดินตามตูดคอยเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวกูอะให้เงินมันไปหน่อยให้มันดำนังหน่อยไอ้พวกเนี่ยไอ้ปากแม่งเหี้ยแล้วมึงเป็นใครวะ ไอ้ชิบหายไอ้นักการเมืองสอสอตัวสอเนี่ยสอเสือเนี่ยมึงเป็นใครวะมึงใหญ่โตขนาดไหนวะมาด้อยค่านักการเมืองอย่างนี้แสดงว่าเวลามึงคุยกันในวงเล่ามึงด่าไอ้พวกอธิบดี ด่าไอ้พวกปลัดกระทรวงเป็นหมูเป็นหมากันเลยเหรอวะ ไอ้เนี่ย แม่งต้องตบปากมันอ่ะต้องเอาตีนตบปากมันไอ้พวกเนี่ย เอาจริงๆ ใช่ป่ะมันต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันสิวะ นั่นแหละ โอเค ตอนนี้ก็ต้องกอบกู้ ข้าราชการประจำ และกอบกู้นักการเมืองน้ำดี ทั้งหลายแหละ ถ้าขืนเป็นอย่างนี้ต่อไปนะครับ เวลามีการรัฐประหารครั้งใด ผู้คนก็แซ่ซ้อนสรรเสริญครั้งนั้นเพราะไอ้นักการเมืองส้นตีนพวกนี้ เพราะไอ้ข้าราชการส้นตีนพวกนี้ที่เลียกระโปกนักการเมือง นะ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้น ในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่นำเสนอ ในแง่มุมของผมครับ ตอนนี้ผมก็ ทำกองทุนอิสรพลกับดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัด ก็ระดมเงินนะ เพื่อที่จะเข้ากองทุน ผมนำ รูปพ่อปู่ศรีสุทโธเทพเจ้าแห่งโชคลาภไปเข้าพิธี ไหว้ครูปู่ใหญ่ซึ่งเป็นพิธีปลุกเสก ด้วย เข้มขลังมากสำหรับคนที่อยู่สายพญานาค บูชาได้นะครับ290 บาทเงินเข้ากองทุนอิสรพลครับ เข้ามาแล้วก็กดติดตามให้ผมด้วย กดติดตามแล้วก็ดูโฆษณาท้ายคลิปด้วย นะ หนึ่งในนั้นก็คือกระถางครับ กระถางแคนตัด สวยงามมากอันนี้เป็นถ้วยกาแฟนะครับ แล้วก็ มาทำเป็นกระถางซึ่ง ใช้เวลา3 ชั่วโมงครับเป็นงานศิลปะเป็นงาน handmade และเป็นงาน freehand ขายราคา 290 บาทครับเงินเข้า คนทำแล้วก็เข้าช่องกริชโพสต์ชาแนล ผมก็จะเอา เป็นค่าใช้จ่ายไป สู้คดีสวสมชายแสวงการวันที่20ไม่ใช่วันที่21ตุลาคม นี้ครับที่ศาลอาญา รัชดาครับ อีกการเข้ามาได้ครับทาง Facebook อาจารย์กฤษชีวิตกับดานเบอร์ดีไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน ครับ สุดท้ายอยากบอกทุกคนนะครับว่าชีวิตทุกคนจะทำงาน จะต่ำต้อยจะสูงส่งขนาดไหนก็ถ้าเป็นงานบริสุทธิ์ ไม่ใช่งานบริสุทธิ์ถ้าเป็นงานที่ บริสุทธิ์นั่นแหละ ทุกอาชีพมีคุณค่าเสมอครับ เราอย่าไปดูถูกตัวเอง ตราบใดที่เราไม่ดูถูกตัวเอง ก็ไม่มีใครกล้าดูถูกเรานะครับ เชื่อผม จงรัก แล้วก็เทิดทูน อาชีพของตัวเอง ครับ วันนี้ขอบคุณครับขอท่านมีความสุขนะและขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี